เป็นความโชคดีของเขาที่พี่ๆรักแล้วก็เอ็นดูอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราอะรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ดีใจแทนพี่เจพี่ปิ่นคือแบบไม่แปลกใจว่าทำไมใครๆที่หลงรักสามเจ้าขนาดนี้เพราะว่าผลผลิตของเขาเนี่ยที่พ่อแม่เขาพร่ำเตือนพร่ำสอนทุกอย่างมันออกมาได้ดั่งใจหมดเลยอะคือแบบไม่ใช่แค่เขาน่ารักแล้วประชาชนชอบแต่ว่าวิถีการใช้ชีวิตเขาเขาเป็นเด็กที่แบบจิตใจดีมีความแบบว่าเอื้ออาทรกับน้องอะคือ เขาอยู่ในช่วงวัยรุ่นแทนที่เขาจะแบบเล่นแต่เขาก็จะมีอารมณ์แบบเป็นห่วงเป็นใยดูแล ไปเที่ยวกันก็จะแบบดูแลน้องอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่สามเจ้าอย่างเดียวนะคะยังรวมไปถึงแบบว่าลูกพี่อ่ำอมรินทร์นะคะน้องเอลลี่ด้วยน่ารักมากนี่ก็รู้สึกดีที่แบบว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาได้มีพี่ๆแล้วเขาก็ได้มีพี่ๆที่เขารู้สึกว่าเขารักแล้วเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขเราพี่ๆก็เอ็นดูแล้วก็รักเขาเพราะสุดท้ายแล้วพอเวลามันโตๆกันไปอ่ะเขาก็จะเหมือนเป็นเพื่อนกันคอยช่วยเหลือคอยดูแลกันเลยอะค่ะพี่เจพี่ปิ่นเขารู้จักกับคุณจินมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ตัวนี้เองเนี่ยนิงก็สนิทกับพี่เจอยู่แล้วในฐานะแบบดารานักแสดงศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจินเขาก็จะแบบว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเขาก็จะเหมือนกับเจอเจอกับพี่เจพี่ปิ่นตลอดกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมามีช่วงนี้ที่เอาลูกแบบว่ามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้มันเป็นเด็กที่แบบน้องเพิ่งเข้าโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะมีช่วงที่แบบต้องปรับกันเยอะเหมือนกันนะคะนิลินน่าจะจริงๆอ่ะเขาพูดถึงทุกคนเท่าๆกันหมดเลยนะคะพี่ขุนพี่นายพี่หมุดก็คือพูดถึงเท่าๆกันหมดแต่ว่าคนก็จะไปจับพี่ขุนกับน้องนิลินซึ่งแบบเขายังเด็กอ่ะคือเขาเป็นแบบเป็นพี่ชายน้องสาวอะค่ะทุกคนเขียนด้วยความเป็นดูแหละไม่มีใครที่มาแบบว่าอะไรที่มันที่มันเป็นเรื่องแบบไม่ดีหรอกค่ะหนิงว่ามันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเด็กๆมากกว่าค่ะใครจะคิดอะไรยังไงตรงนี้เนี่ยหนิงไม่มีสิทธิ์ไปห้ามความคิดคนว่าว่าจะว่ายังไงเอาเป็นว่าสิ่งที่เราทำทุกวันในในณขณะปัจจุบันเราว่าเราทำอะไรที่คิดดีทำดีแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหนิงว่าตรงนั้นจบแต่สิ่งที่คนจะวิพากษ์วิจารณ์ก็อันเนี้ยเราก็อย่าไปใส่ใจแต่ถามว่าจะไม่ฟังเลยก็ไม่ใช่ถ้าคำวิพากษ์วิจารณ์ทุกคำที่มันเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างสุภาพและก็เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่สร้างสรรค์หนิงจะเก็บมาคิดเสมอหนิงก็ยังคงให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่ถ้าคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มาแรงๆแบบชนิดที่ที่ไม่ได้ใช้สติในการตรึกตรองก็อย่าไปใส่ใจมันนะคะ